ทุกกนิเทศ อุปาทาภาชนี ห้าร้อยสิบห้า รูปเป็นอุปาทานั้นเป็นไฉน จักขายตนะ โสตายตนะ ฆานายตนะ ชิวหายตนะ กายายตนะ รูปายตนะ สัททายตนะ คันธายตนะ รสายตนะ อิตถินทรีย์ ปุริสินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ กายวิญญัต วจีวิญญัต อากาศธาตุ รูปละหุตา รูปมุทุตา รูปกัมมัญญตา รูปอุปัจจยะ รูปสันตติ รูปชรตา รูปอนิจจตา กัพพริงกลาหาร ห้าร้อยสิบหก รูปที่เรียกว่าจักขายตนะนั้นเป็นไฉน จักษุใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ สัตว์นี้เห็นแล้วหรือเห็นอยู่ หรือจักเห็น หรือพึงเห็น ซึ่งรูปอันเป็นสิ่งที่เห็นได้ และกระทบได้ ด้วยจักษุใด อันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่า จักษุบ้าง จักขายตนะบ้าง จักขุธาตุบ้าง จักขุนทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง บันดาระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง เนตรบ้าง นายนะบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า จักขายตนะ รูปที่เรียกว่าจักขายตนะนั้นเป็นไฉน จักษุใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ รูปอันเป็นสิ่งที่เห็นได้และกระทบได้ กระทบแล้ว หรือกระทบอยู่ หรือจักกระทบ หรือพึงกระทบ ที่จักษุใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่า จักษุบ้าง จักขายตนะบ้าง จักขุธาตุบ้าง จักขุนทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง บันดาระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง เนตรบ้าง นายนะบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า จักขายตนะ รูปที่เรียกว่าจักขายตนะนั้นเป็นไฉน จักษุใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ จักษุใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ กระทบแล้ว หรือกระทบอยู่ หรือจักกระทบ หรือพึงกระทบ ที่รูปอันเป็นสิ่งที่เห็นได้ และกระทบได้ นี้เรียกว่า จักษุบ้าง จักขายตนะบ้าง จักขุธาตุบ้าง จักขุนทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง ปัณฑระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง เนตรบ้าง นยนะบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า จักขายตนะ รูปที่เรียกว่าจักขายตนะนั้นเป็นไฉน จักษุใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพ เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ เพราะอาศัยจักษุใด จักขุสัมผัสปารภรูปเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยจักษุใด เวทนาอันเกิดแต่จักขุสัมผัส ละถึง สัญญา ละถึง เจตนา ละถึง จักขุวิญญาณปรารภรูปเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยจักษุใด จักขุสัมผัสมีรูปเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยจักษุใด เวทนาอันเกิดแต่จักขุสัมผัส ละถึง สัญญา ละถึง เจตนา ละถึง จักขุวิญญาณมีรูปเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่า จักษุบ้าง จักขายตนะบ้าง จักขุธาตุบ้าง จักขุนทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง บัณฑระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง เนตรบ้าง นยนะบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า จักขายตนะ